ก็สวัสดีกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะจะอยู่ใน Minecraft อีกแล้วนะ ซีรีส์3 Sister ต่อจากการทำบ้านนะคะ ก็ต้องได้ไอเดียใหม่นะคะ ก็ใครเป็นคนคิดไอเดียช่วยโปรดคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ตอม หิว
ก็ไปเอาข้าวสิวะ
ไม่มีข้าวให้เขากินเหรอเขาตัดมาอยู่ที่ไหนสักที่ก็ไม่รู้
เฮ้ย ที่ไหนสักที่คนไม่รู้ว่าแกอยู่ไหน
เขาหิวอ่ะเขาเหลือ3 ขีดครึ่งอ่ะเอ้ย2 ขีดครึ่ง
มาเอาดิ <laughs> สร้างบ้านอยู่อ่ะ ตอนนี้นะคะตอมก็เลยเปลี่ยนให้มันเป็นแบบว่า เดี๋ยวตอมทำให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเสร็จออกมาแล้วก็จะรู้เองนะคะ เอ้ยเดี๋ยว มันก็ทำตอนนี้ตอมก็
ไม่ไหวละต้องฆ่าวัวแล้วแหละ
อย่าฆ่า มาเอาเอง
เขาฆ่าวัวนอกคอก
อ๋อ วัวนอกคอฆ่าเลยเหลือ2ตัวในนั้นอะ มันมึงอาจใครไปเปิดก็ไม่รู้ หรือมือเขาก็เผลอไปเปิดก็ไม่รู้
เฮ้ยมีแอปเปิลอยู่
เออไปเลยไปไปไป ตอนนี้นะตอมก็เลยยกระดับให้มันเป็น3บล็อก เสียงเบาๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กับซีรีส์สองซิสเตอร์ค่ะ
เออ
<laughs> สองซิสเตอร์
น่าจะเปลี่ยนเป็น2 sister ได้แล้วนะคะ เพราะว่าอีกคนนึง ไม่ครับจริง
<laughs>
โอ้ย เออ เออ อย่าเพิ่งบอกแล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน
ต้องแบ่งข้าวให้เขาหน่อยดิ
เดี๋ยวทำไมไม่มีเสียงเลยอะ ทำไมไม่มีเสียงเลยวะ
อ่อน
เงียบเสียงเลยได้ไหมคะคุณสแตม
ส่งลงมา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  ส่งลงมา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  ส่งลงมาเอ้
<laughs> ได้เกียรติแล้วมาดิ ส่งขึ้นไป ส่งขึ้นไป ส่งขึ้นไป
แป๊บนึงขอกินก่อนกินยังไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ย ไม้นี่ก็จะหมดแล้วว่ะ
ส่งขึ้นไปส่งขึ้นไป แบะ ส่งแล้วนะ
ไหน ไหนวะ ไม้ เขาอยากได้ไม้
อ๋อ
<laughs>
มา เขาส่งอาหารไปให้
เดี๋ยวนะ
งั้นเขาขออาหารแล้วกันนะ
ไม่ให้
เอาไม้ไหนอ่ะ
ไม้หมดเลย ที่แกมีไม้อยู่ในนั้นนะเอามาหมดเลย
อ๋อ อ่ะ ส่งไป ละไล่
แล้วก็แกมีทอดไหมแก้ม เอาไปไป มี เขามีแค่เนี้ย แกเอาไปปักไปที่แก
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวมาทอดก่อน
อ่า
เอาไปปักด้วยไปขยายอาณาเขต นี่มา อยู่นี่ มีอยู่6อันน่ะ อย่าเก็บไม้เข้าไปได้ล่ะ
ไปแล้ว
ถ้าเดี๋ยวแกไปเอาอยู่ในกล่องอีกไปอ่ะ
ตอมจะมืดแล้ว
เออแล้ว
นอนไหม
ไม่นอน
โอ้ยตอมอ่ะตอมก็รู้ว่าเวลาเขาตัดไม้มันมักจะมีพวกสัตว์อะไรประหลาดประหลาดอ่ะ
แกก็มาอยู่กับเขาก่อนดี
เออเราก็ขอตัดเขาก่อน
มาแล้ว
มาแล้ว
เพิ่ง3 นาทีเองไอ้บ้าเอ้ย
บ้าเอ๋ยอย่าบอกนะฉันต้องกลับแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยมันก็มา
โอ้ยเดินช้าเหลือเกิน อ้าจะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าลืมนะใครเป็นคนคิดแบบอันเนี้ยช่วยคิดอะตอมคิดนะคะก็ช่วยกดคอมเมนต์ด้วย แล้วก็กดซับกันเยอะๆ
คอมเมนต์เยอะๆเดี๋ยวเราจะมีเรื่องแจ้งข่าวอีกทีเดี๋ยวพี่ตอมจะแจ้งเอง
บอกทำไมคะเคยบอกได้ไหมคะ
ก็บอกล่วงหน้าไงให้คนดู
นี่ได้อย่างนี้
รอดูคลิปต่อไป
เสร็จปุ๊บ
เสร็จแล้ว
นี่ภายนอกดูดีนะคะแต่ภายในทุเรศ เราจะทำการแบบว่าสร้างเหมือนบันไดใหญ่ๆอ่ะ เคยดูในหนังไหม ไม่เคย ขอบใจ โอ้ยมีไม่มีเลยเว้ย เอาไม้สีดำดีไหมวะ สักครู่ หรือจะเอาไม้สีดำวะ อีบ้า สวยแล้ว
อะไรหรอ อะไร อะไร
เสียงดังกันไปหมดเลย
ไม่เป็นไร10 นาที
นี่เราจะทำแบบนี้เดินขึ้นมาเลยเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินอ้อมขึ้นมาชั้น2ไง
10 นาที
นี่เดี๋ยวบันไดสีขาวใช่ไหม นี้3อัน นี้ แล้วก็ อยากได้ไม้ขาวสักอันหน่อยนะ แล้วก็ทำอย่างนี้ เยอะๆเลย
งั้นเขาไปปักท็อตแล้วกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย
ปุ๋ม
งอ
คือข้อดีของการที่เขาเปิดเสียงอย่างนี้ก็เลยทำให้ตอมได้ยินไง หรือได้ยินแต่เพื่อนตอม
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่นี่เอง โอ้โหดูสไปเดอร์สิ เราจะต่อลงมาอย่างนี้ก่อนเล็กไปไหมวะคือบ้านเราเอ้ยบ้านเราก็เล็กๆอ่ะแก้มแกมีทอดไหม
ช่วยด้วย
แกมีทอดไหม
มี6 อัน
ยังไม่ได้วางอีกเหรอ
เขาต้องลงน้ำเดี๋ยวนี้
โอ้ย
มีตัวบ้าอะไรตามเขามาก็ไม่รู้ น่าจะเป็นซอมบี้
อุตส่าห์ปักไฟแล้วนะไม่ได้ช่วยเลยเลย
มันเกิดได้ไงวะ
ก็มันมืดแกไม่ยอมปักไฟอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
เพราะแกแหละ
ตามมาแล้ว ช่วยด้วย
อยู่นิ่งๆสิหาอะไรไม่เจอเลยเนี่ย ทอดก็ไม่มีสักอัน
ไอ้บ้า ตาย ตาย ตาย
อัศวินมาช่วยแล้ว
โอ้ยตีเขา
<laughs> เห็นเขียวๆเหมือนกัน หาอาหารอยู่อาหารอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะไม่ได้เก็บอะ
ตอนมีคลิป
เอ้ย creeper
เฮ้ย ตีเขาทำไมวะเหลือสองขีด
นึกว่า creeper นึกว่า creeper
เออเมื่อกี้เขาเจอ creeper อ่ะ
<laughs> เกมเขาหาอาหารไม่เจออะ
เออเดี๋ยวเขาไปอยู่ฝั่งนี้
อาหารหายว่ะอยู่ตัวแกเปล่า
อาหารอยู่กับตัวเขาแป๊บนึงกินก่อน
มันนี่เลย วางไว้ก่อนแล้วกัน เจ้ามาไหมฮะเจ้ามาไหมฮะมาไหมมาไหม เจ้ามาไหม ครอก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 นี้อร่อยเชียว แล้วก็วางตรงนี้แก้มแกช่วยไปขุดไม้ขาวเยอะๆเลยนะ
อืม ไม่เขาเอาไปดิ
ฮะ
ไม่เขาเอาไปดิยังมีอยู่นี่
ไหนอะ หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยมาตรงเขา
ชึบ เย่ โอเค เดี๋ยว
ไม่อยากเสี่ยงไปเลยอะกลัว
คลิปนี้นะคะก็จะคลิปอีกแล้ว คลิปนี้นะคะก็จะก็ไม่ค่อยมากอีกแล้วนะเพราะว่าแก้มแหม่มก็มีเวลาน้อยนะ มาสิเขาใช่มีเวลาน้อย
ตอมเพราะว่า มีแกะที่เราเลี้ยงไว้สองตัวออกมาจากคอก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเกิดอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า
กลัวไปอุ้ยเขาเจอ creeper อ่ะตอมไปฆ่า
อย่างนี้ดิ
creeper หน่อยดิ
เกโกค่าเองไปเอาดาบที่บ้าน เฮ้ยชอบใช้คนอื่นเห็นไหมเขาติดภารกิจอยู่เนี่ย อ้าวผิดอีกโอ้ย ชึบโอเค ใช้ได้ไหมโอเคใช้ได้ชึบ อ้าย รูปร่างโอ้โห ขึ้นไปสูงเลยขนาดนั้น ชึบโอ้โห บ่นอะไรแกแม่
รอ creeper
เสร็จปุ๊บเราก็จะ ใช้ไม้ดำดีไหม ไม้ดำอยู่ไหนไม้ดำอยู่นี่โอเคชึบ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  นี่อย่างงี้
เอ้าทำไมไม่ตามมาวะ เดี๋ยวนี้ creeper ฉลาดเหรอ
ฉลาดตั้งนานแล้วเว้ย อย่างงี้เป็นเสา เปลืองไม้หน่อยไม่เป็นไร
ตอนนี้เขาล่อมันมาในน้ำอะ
โอ้เขาจะบอกให้ว่าบ้านหลังนี้เขาลงทุนมากอะเสียไม้ไปเยอะ
ตอนนี้เขาก็ลงทุนเหมือนกันเพราะตัวเขาก็ โดนระเบิดเรียบร้อย
เดี๋ยวนะ วางยังไงต่อวะ วางนี้ไปอีก
ว่าอย่างนี้ช้า
เงียบทำไมวะ แกเงียบเหมือนที่เขาเงียบใช่ไหม
ๆฮะ
เงียบฟังเสียงคนอีกคนหนึ่งใช่ไหม
เออ เขาเงียบฟังเสียงคนที่สับกระเป๋าอยู่อะ
ใช่แล้ว มันจะเป็นอย่างนี้
เขาก็ปรับทัดไปเรื่อยๆนะคะ
อย่างนี้อย่างนี้
อ่ะท็อตหมดท็อตหมดก็เลิกปรับ
เฮ้ยแต่ว่าสูงไม่พอว่ะ
บาย
อ๋อ
เจออะไรพวก skeleton เยอะจังเลย
อ๋อ
แมงมุมด้วย
โอ้ เดี๋ยวนะ ทำอะไรแก้ม
ไม่ได้ทำ
หัวเราะอะไร
ไม่ได้ทำวิ่งหนีอยู่
อ๋อ อีแมงมุมนี่ก็อ้ายยายาโอเค ดูตกใจแก้แม่มโอ้ย ทำให้คนหัวใจจะวาย
ก็เวลาเขามีภัยอะไรเขาก็จะมา
เฮ้ย ทำอย่างนี้ดีกว่า
จะดู
เฮ้ย
เดี๋ยวดาบดีกว่า
โอ้ย เออ ควรจะเอาตั้งนานแล้ว
ก็ทางไปเอามันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เพิ่งคิดได้เหรอแก้ม